สวัสดีครับ ผม PuppupPuan นะครับ ก็วันนี้จะเป็น gameplay เกี่ยวกับโล้นดำเท็ตสึยะนะครับ เป็นร่าง advance นะ ซึ่งดีน่าก็เอามาขายเป็นเหรียญแล้วนะ ตั้งแต่อาทิตย์ก่อนนู้น นำมาขายแล้วนะ ซึ่งใครที่ดูคลิปนี้นะครับ แล้วอยากจะไปลองก็สามารถมาซื้อสามารถซื้อกันได้นะ ส่วน gameplay จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ มันไม่ได้อะดิหายไปสี่พันสิบเท่า ไม่ได้นะ ยาก
お前らは相手じゃねえ。
เฮ้ยทำไม rebound ไม่ได้วะ
หมอปลาเอสเหรอ
ฮะ เปล่า
หมอ เออ
หมอเก็บ
นี่มันนิโมรออยู่เนี่ย
อืม
เล่นไปเลย
อุ้ยเกือบไม่ทัน
มันมีไหนที่มันพอปล่อยบอลให้มึงได้อะ
มีไอดีอะไรนะ ที เอ็ม จี ปุ๊บปั๊บอะ
เฮ้ย
พี่ออมสินเขาไม่เข้ามาคุยกับผมอะ
ฟิวปั๊บจะให้เหรอ
ไปไหนอะ
ฟิวปั๊บจะให้เหรอ
พี่นิโม่กลัวหมอปลาเอสรอแลนิโม่มันตกไม่ได้เลย
ฮะ กลัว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 อยู่ เอาจริงตบใครมันจะไปตบได้ทุกลูกวะจนหมดเพย์ทุกเพย์นะเว้ย
ปุ๊บปั๊บไง
คือคือตบตบได้ก็จริงแต่มันเหนื่อยมันกินพื้นที่เยอะนะเว้ยเอาจริงคอมไอ้คอมนั้นอะ
เฮ้ยแสดงว่ารู้จริง ดูอยู่ใจเย็นน้องชาย
ไม่ถึงไม่ถึงปุ๊บปั๊บโดนตบนะเอาจริง
แล้วทำไมเขาไม่เล่นสองแต้มสามแต้มข้างนอกไปวะ
อุ้ย
โอ้ เจออะไรอีกแล้วเนี่ย
อ้าวหนีแล้วนะ
ก็ผมอยากขึ้นแรงอะพวกพี่ก็แบกหน่อยครับนักแข่งจริงเขาแบกเขาไม่บ่นมีคนคนหนึ่งในกลุ่มที่จะเอาไว้
น้องเหงามาเร็วมาเร็ว
ไหนเล่นไม่ได้นิโม
อืมมันมีตัวไหนที่ปล่อยบอลได้อะ
ไม่มีแต่เล่นปล่อยบอลให้ก็ได้นะ
เออ
อืมฮึ
ที่หนึ่งผมค่อยดีพี่นะ
ม
เอางี้ถ้าเจอดับเบิลซีเองก็ได้เล่นไง
อืมอืมอืม
ถ้าถ้าสมมติไปฝั่งตรงข้ามอีกคนถ้าสมมติอีกคนมันปล่อยบอลอะเราก็ได้เล่น
อืม
ขอให้มีคนปล่อยบอลให้แล้วกันนะเล่นไม่แตก
ไอดีที่หนึ่งมีนะเว้ยลูกว่าแต่ไม่ advance อะเอาละ
เฮ้ย จะเป็นเหมือนพี่บอสเหรอ
โทโจกื๊บอะ
จะเดินถึงบ้านเลยเหรอ เดินเลยเหรอ
โทโจกื๊บ
ขอชื่อหน่อย
นิกซุดอะเมมาแล้วนิกซุดอยู่ไหนอะ
ขอชื่อหน่อยดิไม่เออ ขอชื่อหน่อยดิอัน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 ทอส
มันขี้หงีเฮ้ย เฉยเลย อย่าว่าน้องผม
เออเออเออ
ไอชื่อเมวิสวะ
ผมเป็นไงเชิญมาดิ
เอ้าทำไมเองถึงใช้ชื่อเมวิสอะ
อะไรไม่ดีลองผม
เมวิสอะนะ
เออ
กูไม่เห็นกูยังไม่เคยรู้จักเมวิสเลยใครคือเมวิสวะ
พวกฮานาแอดวานพี่พอให้เล่นเล่นเล่นได้นะ
ไม่ อะไรนะพี่
ฮะอะไรบอลใครอะพี่
ฮานา พี่ทำไว้บ้างแล้ว
โอ้ ผมไม่รู้พี่อัพท่าอะไรเอาไว้พี่ถ้าพี่อัพท่าทำแต้มก็
เฮ้ย อย่าลบกันไอ้แก๊ป
ถ้า
ไม่รู้ดิ
มึงเป็นดาบมึงต้องแบบว่าห้ามปามมึงไม่ใช่แบบว่าเข้าไปกลางวงไอ้สัตว์
ทำแต้มอะชอบทำแต้มอ่ะ
ไอ้เหี้ยดาบกูแม่งแบบว่าเอ้า ดาบกูแม่งแบบว่าคนอื่นคนอื่นห้ามนะไอ้เหี้ยนี่ยุเลย
พอไปเจอให้ตาย
ดาบเดือดดิดาบดาบเดือด
ดาบแจ๊บอะนะดาบแจ๊บ
ถ้าเหี้ยปั๊บ
ดาบแจ๊บ
แอบขับมา
แจ๊บกรุ๊ป
โอ้ย โอ้ คือทำไมมึงไม่เล่นวะ
หาห้องทำไมหาห้องไม่เจอวะคนสองนะพี่
ก็พี่โหดไม่เจอวะ
ก็น่าน่ะดิ
ไม่ก็ส่งวาร์ปเองไม่ไหวเฮ้ย
อุ้ย เชียร์สั่นเลยว่ะ
โอ้โหล้มง่ายเชียว
เฮ้ยเฮ้ยอีกคนนึงไม่กดด้วยว่ะ เฮ้ยซากุระแซด
แม่ดูตัว
อิบหายแล้วดูเขาตั้งตัวอีเหี้ยเขาเล่นตัวเหี้ยวะเนี่ย
เชี่ย ก็เอาไปก็จีซับ อะไรอยู่วะ
พระเยซู
โอ้โห มึงไม่เล่นวะ
ทำไมเขาตั้งตัวแบบนี้วะ
ผมก็คิดอยู่นะ
จริง เขาตั้งตัวแบบนี้แบบในใจเขาคิดอะไรอยู่แบบในหัวใจอะต้นบึ้งดึกอะ
ว้าย
ดาบอะช่วยโปรโมทสตรีมเมอร์หน่อยเออไม่ใช่ไปตีกับคนดู
ตัว
ไอ้เป็ด
อะไรดิเชียเชีย ไปลำวะ
ผมโปรโมท ผมโปรโมทไม่เป็นก่อนจะช่วยพี่เข้าดิสก่อน
พี่ว่าดาวเขาการโกงเลยได้ป่าวะ
อืมเดี๋ยวนะแล้วทำไมเขาเอา น้องดำมา
ก็เขาไม่มีตัวมั้ง
โอเคเราเราเข้าใจเขาได้เนาะ
เออ
คือเขาเป็นผู้เล่นคนหนึ่งอ่ะอืมเขามีหัวใจ
จ้ะ ในใจมีหัวใจไปเถอะสักคำ
โอ้
อืมบอกให้เธอฟังไม่ได้สักคำ
เอาไอเซนไม่อยู่
คือเขามีหัวใจหัวใจอันพองโต ให้ตายอ่ะหัวใจพองโตนะเว้ย ปึ๊บ ยิงเลยแล้วกันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาว่ะเต็มแดงว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้ยโหดเกินนี่มันเลเชลเวอร์ชันพีคนี่ว่ะ
พี่นีโมหัวใจพองโตทั้งวัน
อุ้ย
ใช่เหรอทั้งวันเลยเหรอ
เฮ้ยพี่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 ปล่อยโคโกเลสเลยนะ พี่ว่าให้พี่ assist ดีกว่าคุ้ม เยี่ยโหดเกินว่ะ
もらった。お前らをぶっ倒す。
พี่แบบมั่นใจในตัวมันมากๆเลย ว่ามันจะกาก
เรียบร้อย
โอ้ นี่กันยากนะเนี่ย
ได้
คอมเขาคอมฟูเลยดิ แล้วคอมเราอะ ที่ผายมาไม่รอเก็บบอลด้วย
อืมอืมอืม
เอาแปะแล้ว
เอ้ย ไอ้บอย
โอเคเฮียแพ้ละ เออ
เฮ้ยนี่เก็บได้ เก็บได้แล้วโห
เหี้ยละ
ไอ้ที่น้องทำไมเนี่ย
อีกยี่สิบนาทีนะเดี๋ยวจะแจกแล้วนะ
รอดเลย
นี่ไงเลอัพแบบโอ้ป่วนรอบเจอ ที่ไม่ทัน
เอาล่ะกูเล่นอะไรดี อืม
お前らは相手じゃねえ。もらった。
ได้เลย ส่งมาแบบนี้
絶対勝つ。
ไปละ
まさか。
勝つ。絶対勝つんだ。
นี่ไง โอ้ ไอ้เหี้ยมันตบยากเหรอวะ
なめんなよ。
まさか。俺を止められる奴はいない。
แม่งบังกูอีก
お前らは相手じゃねえ。決まった。
เออโอ้ย
こいつ。俺を信じろ。
ตัวเบลอเธอไม่เก็บบอลเฮีย
上等だ。上等だ。
屈辱。ナイスパス。お前らをぶっ倒す。決まった。バカな。
俺は最後まで諦めない。リバウンド桜木。
โอ้
ナイスパス。任せろ。
อีกนานไหมว่าเขากว่ากว่าเขาจะกันได้อะซากุหนึ่ง คือมันยากมากเลยเหรอ ดูดิ
負けねえ。負けねえぞ。天才。
一つ教えといてやるぜ。バスケットは算数じゃねえ。
絶対勝つ。うん、決まった。もう手加減はいらんぞ。俺を信じろ。どけ、パスくれ。
เออเหี้ย <laughs> มันเล่นยากตรงไหนวะ
どけ、パスくれ。
โอ้ย
ナイスパス。お前らをぶっ倒す。決まった。
まぐれがある上等だ。
เออไอ้เชี่ยตบสักทีเถอะวะ โอ้
なめんなよ。
ย พระเจ้าช่วยกล้วยทอด พระเจ้าช่วยกล้วยหมด
まさか。
ตัวโอ้ พี่บึกครับเก็บบอลให้ผมหน่อยครับ
最後まで諦めない。
มันไม่ยากเท่าไหร่หรอกครับแค่เก็บบอลนะครับ ใครแม่งมีอันตีอีกล่ะ โอ้ เหี้ยแพ้ไม่ใช่
絶対勝つんだ。
ขี้เกียจเล่นว่ะเอาจริงปะ
天才爆発。
โอ้
天才。
โอเคครับก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอ gameplay โล้นดำเท็ตสึยะ ก็มีตาที่ร้อนนิดหน่อยด้วยนะนิดหน่อยหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ <laughs> ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับหากเป็นใครในคลิปนะ ซึ่งก็เป็นอารมณ์ตามเกมนะครับเกมจบผมก็ไม่ได้อะไร เพราะว่ามันก็มีที่ผมพลาดด้วยก็ต้องขออภัยด้วยครับส่วนใครที่ชอบนะครับฝากกด Like กดแชร์ให้ด้วยนะครับถ้ามีคำถามอะไรนะครับสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยครับถ้าอยากดูไลฟ์สดลิงก์ stream ผมจะทิ้งไว้ที่ใต้คลิปนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ